ในปี พันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีการมาถึงของหนังเรื่องหนึ่งครับ ที่เปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไปตลอด กับการมาถึงของเสียงพูดครั้งแรกในโลกภาพยนตร์ทำให้อุตสาหกรรมหนังในสมัยนั้นเนี่ยต้องสั่นสะเทือน ไม่นานจากยุคสมัยของหนังเงียบนั้นก็เปลี่ยนมาสู่หนังพูด และเรื่องนั้นมีชื่อว่า The Jazz Singer
Don't cry, Tootsie, don't cry. Kiss me, Tootsie, goodbye.
The Jazz Singer กำกับโดย Alan Crosland จัดจำหน่ายโดยบริษัท Warner Brothers Pictures จากทุนสร้างราวๆ สี่แสนสองหมื่นสองพัน เหรียญสหรัฐ หนังทำรายได้ในเฉพาะอเมริกามากถึง สามล้านเก้าแสน เหรียญ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าในยุคนั้นถือว่าเยอะมากๆ ถ้าเทียบกับอัตราเงินเฟ้อในปัจจุบัน หนังดัดแปลงจากละครเวทีในชื่อเดียวกัน เขียนโดย Samson Raphaelson ปี พันเก้าร้อยสิบเจ็ด Raphaelson ได้ชมการแสดงของ Al Jolson ในละครบรอดเวย์เรื่อง Robinson Crusoe Junior เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนเรื่องสั้นอย่าง The Day of Atonement ซึ่งเผยแพร่ครั้งแรกในนิตยสาร Everybody Magazine ในปี พันเก้าร้อยยี่สิบสอง เขาเล่าว่าการแสดงของ Al Jolson ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังในบทเพลง Where the Black Eyed Susan Grow ทำให้เขาคิดถึงวัยเด็กตอนได้ยินการขับร้องเพลงสวดในธรรมศาลา และ Raphaelson ยังมองว่า Al Jolson ไม่ใช่เป็นเพียงแค่นักร้องเพลง Jazz เท่านั้น แต่ยังมองว่าพลังเสียงของ Al Jolson เปรียบเหมือน The Cantor หรือก็คือคนร้องเพลงสวดในศาสนายูดาย ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงมาสู่รากเหง้าของศาสนาและวัฒนธรรมชาวยิว ซึ่งต่อมาเรื่องสั้นของ Raphaelson ถูกนำมาทำเป็นละครเวทีในปี พันเก้าร้อยยี่สิบห้า และเปลี่ยนชื่อเป็น The Jazz Singer ความน่าสนใจของ The Jazz Singer ฉบับหนังที่ฉายในปี พันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้นำนักแสดงอย่าง Al Jolson ผู้เป็นแรงบันดาลใจให้ Raphaelson เขียนเรื่องนี้ขึ้น สมัยนั้น Al Jolson ถือว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากๆในยุคนั้น เขาได้รับการยกย่องว่าคือ The World's Greatest Entertainer ในเรื่องแจ็คกี้จะเป็นคนที่ชื่นชอบเพลง Jazz แต่ก็มีความเห็นที่ไม่ลงรอยกับพ่อของเขาที่เป็นคนเคร่งศาสนา และหวังให้ลูกชายของเขาสืบทอดหน้าที่ร้องเพลงสวดในธรรมศาลา ทั้งยังมองว่าเพลง Jazz เป็นเพลงที่ดูหมิ่นศาสนาและประเพณีอันดีงามของพวกเขา ในหนังแจ็คกี้ต้องเผชิญหน้ากับความฝันและความคาดหวังของคนในครอบครัวที่ไปกันคนละทาง ทำให้สุดท้ายแล้วเขาต้องเลือกว่าเขาควรจะเดินไปเส้นทางไหนดี เพลงส่วนใหญ่ที่หนังใช้ก็จะเป็นเพลงที่เคยออกอัลบั้มมาก่อน หรือเป็นเพลงที่ Al Jolson เคยร้องไว้ ไม่ว่าจะเป็นเพลง Dirty Hand Dirty Face Blue Sky Too Too Tootsie Goodbye อิทธิพลสำคัญที่ The Jazz Singer ได้สร้าง คือการให้กำเนิดกระแสหนังพูดให้เป็นที่สนใจ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วก็ทำให้ยุคหนังเงียบนั้นได้ตายลงไปเช่นกัน แม้ตัวหนังจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในการนำมุกตลกอย่าง Blackface ที่ให้คนขาวมาทาตัวดำ ซึ่งสะท้อนแนวคิดการเหยียดผิวหรือว่าเหยียดเชื้อชาติในสื่อบันเทิง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า The Jazz Singer เนี่ยมีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ภาพยนตร์อย่างมาก และตัวหนังก็ยังมีการนำเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Vitaphone มาใช้ เพื่อบันทึกบทพูดลงแผ่นเสียงระหว่างถ่ายทำ ส่วนเครื่องเล่นแผ่นเสียงจะถูกนำไปเชื่อมกับโปรเจคเตอร์เพื่อให้ภาพกับเสียงมัน sync กัน จริงๆ แล้วภาพยนตร์เรื่องแรกที่นำเทคโนโลยีของ Vitaphone มาใช้ ไม่ใช่ภาพยนตร์เรื่อง The Jazz Singer แต่อย่างใด แต่คือภาพยนตร์เรื่อง Don Juan ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ที่กำกับโดย Alan Crosland คนที่กำกับ The Jazz Singer แต่ในเรื่อง Don Juan ก็ไม่ได้มีการบันทึกบทพูดแต่อย่างใด และถึงแม้ The Jazz Singer จะไม่ได้ใช้เสียงพูดตลอดทั้งเรื่อง หนังยังมีการนำเทคนิคที่ชื่อว่า Intertitle หรือการขึ้นบทสนทนามาให้คนอ่านตามสไตล์หนังเงียบ และมีเสียงพูดแค่ฉากเดียวเท่านั้น แต่ The Jazz Singer ก็ยังได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นหนังพูดเรื่องแรกของโลก และได้เปลี่ยนยุคสมัยจากหนังเงียบไปสู่หนังพูดตลอดกาล รวมไปถึงการทิ้งท้ายประโยคที่เป็นตำนานไว้ว่า
Wait a minute. Wait a minute. You ain't heard nothing yet. Wait a minute, I tell you. You ain't heard nothing.
จริงๆ แล้วยังมีข้อถกเถียงทางด้านวิชาการอยู่ครับ ว่าควรจะเรียก The Jazz Singer ว่าคือภาพยนตร์เสียงเรื่องแรกของโลกดีหรือไม่ เพราะด้วยความที่ตัวหนังไม่ได้ใช้เสียงพูดตลอดทั้งเรื่อง หรือจริงๆ แล้วเราควรจะเรียก The Jazz Singer ว่าคือหนังเงียบที่มีเสียงพูดนิดหน่อยดี และถ้าว่ากันตามตรงแล้วหนังที่ใช้เสียงพูดตลอดทั้งเรื่องเรื่องแรกของโลกในเชิงเทคนิคแล้วคือเรื่อง Light of New York ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ที่กำกับโดย Brian Foy แต่ถึงอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่า The Jazz Singer คือจุดเริ่มต้นของเสียงพูดในโลกภาพยนตร์อย่างแท้จริง และทุกคนล่ะครับ คิดว่าควรจะเรียก The Jazz Singer ว่าคือภาพยนตร์เสียงเรื่องแรกของโลกดีหรือไม่ หรือทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาไว้ด้านล่างเลยนะครับ ทั้งนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดทางผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ทุกๆคนสามารถแก้ไขข้อมูลในส่วนที่ผมเล่าผิดพลาดได้ในคอมเมนต์เลย หรือใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถแชร์มาไว้ในใต้คอมเมนต์เลยนะครับเอาจริงๆก็เพื่อเป็นความรู้แก่ตัวผมเองด้วย วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ